เกมจบแต่คนไม่จบครับคุณผู้ชมกองเชียร์กัมพูชาบอกว่าประเทศไทยเขาเล่นแง่เล่นเหลี่ยมมากเกินไปคุณเห็นอะไรไหมแต้มที่พวกเราควรจะได้แต่ประเทศไทยกลับได้จุดโทษไปอย่างน่ากังขานพวกเขาชนะแบบนี้พวกเขาไม่สำนึกผิดเลยหรือทำไมกัมพูชาของเราถึงไม่สามารถได้แต้มมาจากประเทศไทยอย่างน้อยๆสัก2ลูกบ้างกลายเป็นว่าเราแพ้ประเทศไทยไปคือ3-1ฉันมองว่านี่เป็นจุดจบของประเทศกัมพูชาของเราแล้วหรือไม่เรียกได้ว่างานนี้เกมจบแต่คนไม่จบครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะกองเชียร์ของเขาหลังจากที่พ่ายแพ้เราไป3-1เนี่ยสังเกตได้เลยในสนามเดินออกอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวสรุปผลดังต่อไปนี้ครับคุณผู้ชมครับทีมไทยพบกับทีมกัมพูชานะครับในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายของ AFF Cup 2022 หรือฟุตบอลอาเซียนคัพนั่นเองไทยเราตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแชมป์ของกลุ่ม A นะครับแต้มตอนนี้เท่ากับอินโดนีเซียเลยแต่ประเทศของเราแล้วเนี่ยได้ลบได้เสียเนี่ยไทยเราดีกว่านะฮะคุณผู้ชมดังภาพดังต่อไปนี้เลยฮะ point เท่ากันครับ win เท่ากันแล้วก็ deuce เท่ากันนั่นเองฮะแต่จุดรับจุดลบเนี่ยเราได้มากกว่าก็คือ 11 บวกนั่นเองฮะคุณผู้ชมฮะส่งผลให้อินโดนีเซียเนี่ยผ่านเข้ารอบมากับเราด้วยฮะคุณผู้ชมมาเป็นอันดับที่2นะฮะในกลุ่มของกลุ่ม A ครับส่วนอีก3ทีมครับคือกัมพูชาตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่กัมพูชาต้องไปพบกับเวียดนามอีก1ครั้งในวันพรุ่งนี้นะฮะฟิลิปปินส์บรูไนตกรอบไปฮะ3ทีมล่างนะฮะคุณผู้ชมและวันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณไปอ่านคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาและชาวเวียดนามกันครับว่าเขาจะมีทัศนคติและความคิดอย่างไรหลังจากที่ประเทศไทยนั้นสามารถเอาชนะกัมพูชาไปคือ3-1ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง OneMaster Channel ของเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมเป็นชาวกัมพูชาคนนี้ได้มาบอกไว้ว่าพวกเรานั้นเกือบจะได้ลูกหลายครั้งมากๆแล้วตั้งแต่15นาทีแรกจนถึง30นาทีแรกแต่พวกเราก็พลาดโอกาสในการทำลูกไปอย่างน่าเสียดายเป็นเพราะพวกเรามันอ่อนแอเกินไปใช่ไหมหรือประเทศไทยเขามีกลโกงในการเล่นกันแน่เอะอะไรก็จะเอาแต่จุดโทษเขาไม่คำนึงเลยหรือว่าวิธีทำแบบนั้นเป็นสิ่งที่น่าสกปรกและน่ารังเกียจพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าเราพวกเรารู้ตัวดีแต่พวกเขาเล่นไม่ซื่อกับพวกเราเป็นสิ่งที่พวกเรารับไม่ค่อยได้โดยเฉพาะจุดโทษที่ธีรศิลป์แดงดาเป็นคนยิงเข้าฉันมองว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่ใส่ซื่อในการทำจุดโทษคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นชาวกัมพูชาคนนี้ได้มาบอกไว้ว่าฉันเห็นแมตช์นี้แล้วฉันไม่ชอบใจอย่างแรงตรงที่ประเทศไทยนั้นเขาจ้างกรรมการมาเป็นพวกของเขาอีกอย่างหนึ่งเราไปเล่นในบ้านของเขาแน่นอนว่าทั้งกรรมการทั้งกองเชียร์ทุกอย่างเป็นของเขาเพราะฉะนั้นทางเดียวที่เราจะสามารถเอาชนะประเทศไทยได้คือการชนะแบบขาดลอยคือ3-0เซตแต่ในวันนี้กัมพูชาของเราก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆที่ยังอุตส่าห์ทำแต้มได้ถึง1แต้มจากประเทศไทยเป็นทีมที่สุดแข็งแกร่งแต่ฉันก็แอบเสียดายที่กรรมการนั้นเป่านกหวีดให้ประเทศไทยได้จุดโทษและทำให้ประเทศไทยได้แต้มนำเราไปก่อนและคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นชาวกัมพูชาคนนี้ได้มากล่าวสมทบต่ออีกไปว่าเสียงจันเตรียนคุณทำได้ดีแล้วคุณสามารถข่มขวัญประเทศไทยให้รู้ว่าคุณสามารถยิงลูกได้น่ากลัวขนาดไหนประเทศไทยเขาจะไม่สามารถประมาทกัมพูชาของเราได้อีกต่อไป หากพวกเขาเผลอเมื่อไหร่พวกเราพร้อมที่จะทำแต้มแต่ครั้งนี้ฉันฝากคุณไว้ก่อนประเทศไทยและครั้งหน้ากัมพูชาของเราจะต้องสามารถเอาชนะคุณได้คือ3-0อย่างแน่นอนทุกอย่างต้องมีการแก้มือเสมอและครั้งหน้าพวกเราจะกลับมาล้างแค้นคุณแต่คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นชาวกัมพูชาคนนี้ได้มาบอกไว้ว่าเสียงจันเตียนคุณทำให้ฉันผิดหวังจริงๆในการยิงลูกของคุณจากการเตะตรงๆเขาพลาดแค่นิดเดียวเท่านั้นในการทำแต้มไม่งั้นพวกเราอาจจะขึ้นนำประเทศไทยไปก่อนคือ1-0แต่คุณก็ยังโชคดีนะที่มาแก้มือและเสียงจันเตียนคุณทำได้ในครึ่งหลังฉันขอให้ทีมกัมพูชาของเราสู้อย่าถอยประเทศไทยเพราะพวกเขานั้นชอบวัดค่าของพวกเราว่าด้อยกว่าเขาเพราะฉะนั้นเสียงจันเตียนคุณเป็นตัวแทนของพวกเราและอีกหนึ่งคนที่จะไม่พูดถึงก็คงจะขาดไปไม่ได้นั่นคือผู้รักษาประตูที่แข็งแกร่งที่สุดในกัมพูชาของเราแก้วทรงเสราสู้ต่อไปนะคะฉันจะรอให้กำลังใจคุณนะคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวกัมพูชาอีกท่านหนึ่งได้มากล่าวต่อว่าทีมไทยของเราไว้ว่าพวกเขาก็แค่มีธีรศิลป์แดงดาที่เป็นตัวทำแต้มได้ก็แค่นั้นเองหากไม่มีเขาทีมไทยจะทำอะไรได้ในรอบนี้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าเราสามารถได้แต้มมาจากประเทศไทยถึง1แต้ม1ลูกในการทำแต้มเพราะฉะนั้นฉันคิดว่ากัมพูชาจะเป็นทีมที่น่ากลัวสำหรับทีมไทยไปในอนาคตแต่ฉันเชื่อว่าทีมไทยตอนนี้อยู่ในช่วงของการผัดมือเปลี่ยนมือทีมของเขาไม่ full set เหมือนแต่ก่อนไม่ full team เหมือนแต่ก่อนแน่นอนว่ากัมพูชาของเราพร้อมที่จะขย้ำคุณตลอดเวลาประเทศไทยอย่าประมาทเชียวละคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นชาวกัมพูชาท่านนี้ได้มาบอกไว้ว่าแหมมันน่าเสียดายเดี๋ยวมันน่าผิดหวังจริงๆเลยนะที่ช่วงแรกนั้นเราอุตส่าห์รุกประเทศไทยอย่างรุนแรงดุดันเหมือนเสือที่พร้อมจะขย้ำเหยื่ออยู่ตลอดเวลาแต่พวกเรานั้นไม่เคยตะครุบเหยื่อให้ถูกหัวแบบตายคามือได้เลยพวกเรามัวแต่เล่นกับเหยื่อมากเกินไปในที่สุดเหยื่อก็กลายร่างกลายเป็นเสือที่ตัวใหญ่กว่าเราจากกวางน้อยกลายเป็นเสือสมิงและพวกเขามีวิชาอาคมภายในตัวของพวกเขาและจากเหยื่อสู่ผู้ล่าอย่างสมบูรณ์แบบและนี่แหละคือประเทศไทยและพวกเขาก็ยังเปรียบเสมือนกับงูจงอางที่ไล่บี้งูเห่าพวกเราเป็นเพียงงูเห่าตัวน้อยๆจะเอาอะไรไปสู้ประเทศไทยแน่จริงปีหน้าให้ประเทศไทยมาแข่งที่บ้านของเราเราจะจัดการต้อนรับคุณอย่างดีเหมือนประเทศอินโดนีเซียจัดให้คุณเลยทีเดียวประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นชาวกัมพูชาคนนี้ครับรู้สึกว่าจะเป็นพวกคลั่งหัวรุนแรงมากๆเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลเนี่ยได้มากล่าวโทษประเทศไทยไว้ว่าพวกเขานั้นมันขี้โกงพวกเขาไม่มีความเป็นธรรมให้กับกัมพูชาของเราเลยอะไรอะไรก็อวยแต่ประเทศของเขาอะไรอะไรก็ได้แต่จุดโทษจุดโทษคุณเห็นไหมว่ากัมพูชาของเราถูกประเทศไทยโกงถ้าแน่จริงก็ให้พวกเราลงแข่งใหม่กับคุณสิแต่มันทำไม่ได้แล้วไงในกฎกติกาแพ้ก็ว่าไปตามแพ้ชนะก็ว่าไปตามชนะแต่พูดถึงหลักความเป็นธรรมแล้วคุณควรให้พวกเราแข่งกับคุณใหม่และฉันเชื่อว่าเสียงจันเตียจะต้องสามารถทำแต้มได้ดีมากกว่านี้และประเทศไทยพวกคุณจะพ่ายแพ้แล้วคือ3-0เซตเลยทีเดียวแหมเรียกว่าแต่ละคอมเมนต์นี่ดูเดือดกันจริงๆเลยนะครับมันเป็นเกมของการกีฬาเท่านั้นเองต่อไปอย่าบอกนะว่าจะเขียนภาพบนกำแพงวัดของพวกคุณแล้วอ้างว่าเป็นกีฬาของพวกคุณแซวเล่นนะจบจากโซนของกัมพูชาแล้วมาฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามบ้างครับหลังจากที่เขาได้รับชมแมตช์นี้ไทยพบกับกัมพูชาครับเขาจะมีทัศนคติและมีความคิดอย่างไรไปรับชมกันเลยครับคอมเมนต์แรกครับเป็นชาวเวียดนามคนนี้ได้ออกมาบอกกัมพูชาไว้ว่าพวกคุณยังอ่อนแอเกินไป ฉันหมายถึงเวลาลูกยิงของพวกคุณจังหวะที่พวกคุณจะได้แต้มตัวยิงของพวกคุณนั้นไม่เฉียบคมไม่เฉียบขาดและวิธีการเล่นของพวกคุณนั้นยังถือว่ายังไม่ดุดันมากเพียงพอพวกคุณนั้นก็เหมือนโดนประเทศไทยหลอกอย่างเต็มๆในช่วงนาทีแรกคุณเห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้นพวกคุณบี้เขาอย่างหนักและในช่วงครึ่งนาทีหลังพวกคุณเป็นอย่างไรสู้เขาได้หรือไม่พวกคุณหมดแรงกันหมดแล้วกัมพูชาและจะมาไล่ตามประเทศไทยมันสายเกินไปฉันจะบอกให้ว่าคุณโดนประเทศไทยหลอกอย่างเต็มๆนี่เป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ในการที่คุณจะไปปรับปรุงและพัฒนาให้มากขึ้นแต่ฉันก็ขอชื่นชมคุณนะที่ได้แต้มมาจากประเทศไทยอย่างน้อยๆคือ1แต้มแต่พวกคุณยังอ่อนแอเกินไปคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวเวียดนามคนนี้ได้มาบอกต่อไว้ว่ามันมีอยู่2กรณีที่คุณพ่ายแพ้ประเทศไทยไปอย่างน่าผิดหวังและน่าเศร้าสำหรับชาวกัมพูชาสิ่งแรกคุณไม่สามารถสู้ไทยได้ในเรื่องของการวางแผนที่ยอดเยี่ยมโค้ชมาโนโพกิ้งเขามีการสับเปลี่ยนนักกีฬาพวกเขาก็ทำได้ดีจริงๆผู้จัดการทีมก็คอยปลุกปั้นให้กำลังใจนักกีฬาอยู่ตลอดเวลาตัดกลับมาที่นักกีฬาของประเทศคุณล่ะกัมพูชาคุณมีแบบประเทศไทยไหมคุณรู้จักไหมจิตวิทยาทางจิตใจตราบใดถ้าคุณยังไม่มีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจคุณก็จะไม่มีวันเอาชนะประเทศไทยได้อย่าง 100% และในครั้งนี้ถึงพวกคุณจะโชคดีได้จากประเทศไทยมา1แต้มแต่พวกคุณก็จะเลิกดีใจเกินไปเพราะประเทศไทยคือเสือใหญ่แห่งเอเชียคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามคนนี้ได้มาต่อว่าชาวกัมพูชาที่มาว่าประเทศไทยไว้ว่าพวกคุณนั้นมันก็เก่งแต่อวยประเทศของตัวเองอะไรอะไรก็จะบอกว่าเป็นของประเทศคุณทั้งหมดเลยหรือมีอะไรบ้างที่เป็นของประเทศคุณจริงๆยกเว้นเขาพระวิหารที่คุณแย่งไปจากประเทศไทยแล้วนอกนั้นล่ะคืออะไรวัฒนธรรมอาหารการกินฉันถามจริงๆแต่ว่าแม้กระทั่งปลาร้าที่ประเทศไทยคุณยังเอาไปทำเป็นเมนูบ้านของคุณเลยแล้วอ้างว่านี่คือสูตรหมักมาจากบ้านของคุณทั้งที่มันอยู่ประเทศไทยอย่าเถียงเพราะฉันไปเที่ยวบ้านคุณมาแล้วจริงไม่จริงไม่รู้แต่ชาวเวียดนามคนนี้รู้จริงเรื่องประวัติศาสตร์ของประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามคนนี้ได้มากล่าวสมทบไปว่าประเทศกัมพูชาเขามีดีอยู่อย่างหนึ่งนะตรงที่ว่าเมืองวัดเขาสวยที่สถานที่ท่องเที่ยวเขาดีแต่การกีฬาของพวกเขานั้นอยู่ในขั้นต้องปรับปรุงและพัฒนาอย่างมากมายโดยเฉพาะการเดินทางฉันหมายถึงการขนส่งภายในประเทศของเขาย่ำแย่มากๆไม่มีระบบระเบียบในการเดินทางเอาซะเลยบ้านคุณจะตั้งตรงไหนคุณก็ตั้งคุณจะสร้างตรงไหนคุณก็สร้างได้และที่สำคัญฉันเคยทำมือถือหายที่นั่นแต่คุณรู้ไหมฉันไปแจ้งความตำรวจเขาบอกฉันว่าอย่างไรให้ฉันนั้นเดินหาเอาเองหาเจอก็ได้กลับคืนไปหาไม่ได้คุณก็กลับตัวเปล่านี่คือคำตอบของตำรวจกัมพูชาที่ให้แก่นักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม ผมก็สงสารนะครับแต่ก็เสียใจด้วยนะครับเรื่องมือถือคุยไปคุยมาหลุดออกไปดาวอังคารแล้วคุณผู้ชมครับกลับมาสู่ฟุตบอลต่อก่อนนิดนึงนะคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามคนนี้ได้มากล่าวชื่นชมประเทศไทยไว้ว่าผลงานของพวกคุณในครั้งนี้รู้สึกจะอึดอัดไปหน่อยนะประเทศไทยสปีดบอลของพวกคุณนั้นมันตกต่ำลงไปหรือเปล่าหรือว่าวิธีการเล่นของพวกคุณนั้นดูเชิงเขามากเกินไปถ้าคุณเล่นแบบนี้แล้วคุณเจอกับทีมพวกเราในอนาคตพวกคุณจะพ่ายแพ้เราอย่างแน่นอนเวียดนามเรามีวิธีการเตรียมตัวอย่างดีในการมาเจอกับคุณเพราะเรารู้ว่าเราต้องเจอกับใคร และประเทศไทยกัมพูชาไม่เหมาะสมในการเป็นคู่แข่งของคุณเขาเป็นแค่คู่มวยรองให้คุณเท่านั้นแต่พวกคุณจะมาเจอเราและพวกเราจะเป็นคู่เอกให้กับคุณเองประเทศไทยจงเตรียมตัวเตรียมใจรอไว้เลยธีรศิลป์แดงดาคุณจะไม่สามารถทำจุดโทษได้แม้แต่ครั้งเดียวครับคุณผู้ชมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาและชาวเวียดนามฮะคุณผู้ชมครับคิดซะว่าบางคอมเมนต์เนี่ยฟังเอาฮาเอาสนุกเท่านั้นแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมและคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยสามารถมาแสดงความเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดของช่อง OneMaster Channel ได้เลยผมกับทีมงานจะเข้าไปอ่านกันอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง One Master ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมแอดมิน One Master Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't.